สอง นับดังๆ
5 6 7 8 9 10
11ต่อ
7 8 9
ไม่มีหรอกไม่มีปลาโกก็คือหรอก11 12สิลูก11 12 13 14 15 15นับต่อพี่พอน้องเพชรอย่า16 17 18 19 20โอเค อ่ะ
เป็นอะไรยังบ่เป็น
ฮะ
เป็นอะไรยังบ่เป็น
ทำไมทำไม่เป็นก็มีไอ้คลิปแดงๆนี้ติดก่อนไหม
ติดใส่
โอเคเดี๋ยวทำให้ตามมาแล้วไลฟ์สดอยู่ ตามมาแล้วเหรอ เอ้ยหยุดโทรศัพท์ยายจะตกห้ามเปิดเปิดไม่ได้โทรศัพท์ยายตกเลยนะน่ะ
รองเท้าอยู่เนี่ย
เสียว เสียวเขามาหลักเปิดของใคร เหมือนตัวของเราเลย ปั๊บ
ไม่
ใส่
เอา
อะไรนะลูก
เลยนะ มันไม่พูด
ถ้าเป็นของเราเรา อันนี้มันจะวางแล้วเรามาวางไว้ตรงไหนสักอย่างเลยแหละ พ่อ หยุดนะ เฮ้คอยแม่
มาแล้วดูอยู่เนี่ย
ไม่เอาค่ะ หมดแล้วอยู่หน้าบ้านหมดแล้ว ขอบคุณนะคะ
แต่
จ๋า
เอามาตรงนี้
เอามาใจเป็นนาย กลายเป็นบ่าว กลับมากลับมา กลับมาได้แล้ว คุณ วิแววิแว เนี่ยเห็นแต่เสียแดงแวบๆอยู่คุณ คอยดูรถให้เขาแค่นั้นแหละแต่ไม่มีรถหรอกวันนี้วันอาทิตย์น่าจะไม่มี ไปเลย เอาขึ้นมาทางนี้เหรอ ขึ้นมาทางนี้
ทำก่อน
เอาลอยกระทงอีกแล้วเหรอ อากาศไม่หนาวเลยค่ะ อากาศดีมาก
ของแม่ไปแล้ว
เอาร้องเพลงด้วย วันเพ็ญ เดือน12น้ำจะนองเต็ม กระทงจมเหรอลูก
จม
เขากินอันนั้นนี่ ซอสมะเขือเทศได้นี่นะ
นี่จะเต่าน้อย
ดูดูคุณยายมาแล้วนุ่นยายปั่นจักรยานมาแล้วนุ่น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 
คนนี้นี่เต่าน้อย
ฮะ เออ เออคุณยายปั่นจักรยานไง สวัสดีค่ะก่อนสิ
ค่ะ
ไปปั่นจักรยานน้อยมาปั่นกับคุณยายไป รอบบ้านเลย ขี่ให้ได้เป็นอยู่ คุณ เต่างอย เต่างอย จะไปดีลูกนะ พี่พลอยเอาขาข้างนั้นลง พี่พลอยเอาขาข้างนั้นลงไป
ขอแม่จมเลย
เอาลงไปข้างล่างน่ะ
ขอแม่จม
พี่พลอย พี่พลอย
แล้วไปแต่ขอแม่จมเลย ขอแม่จม
ของแม่จม น้ำมันน้อยไง น้ำมันน้อยมันก็เลยต้องก้มอ่ะเอาขาข้างนั้นลงไป
ขอแม่จมเลยขอจมเลย
เอาขาข้างนั้นลงไป เออ อย่างนั้นล่ะค่ะ ใช่
ขอแม่เต่าหน่อยเต่ารอกัน อย่าไม่ไปทางน้ำลูก อย่าไปตรงน้ำนะลูก
เออเออ
อย่าไปตรงน้ำนะเดี๋ยว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เออเออเออเบิ่งเบิ่งกินอันซอสมะเขือเทศกับขนม เอาไม่เอาแล้วทีนี้ไปไปออกไปออกจากน้ำไปไป
ไม่
ไม่ไม่ออกจากน้ำเลย ไปไปฟังยายก่อน ไม่ให้เล่นน้ำแล้วไปเล่นสกูตเตอร์ เร็วงั้นก็ไปทางนู้น
ไปทางนู้นไปไป
อืม
ออกแรงอ่ะออกยัง
ฮะ
ออกยังอ่ะ
อะไรออกยัง
ออกยัง
ตะขาบอะเหรอ
ตะขาบอยู่ไหนอะ
ออกไปแล้ว มัน
นี่เหรอ
คุณลุงเอาออกไปแล้ว เรียบร้อยนู่นไปดูคุณลุงเอาไปตรงนั้นนะ
เอาไปทะเลเหรอ
จ้า
เอาไปทะเลกลัวเหรอ
จ้า
เอาไปวิ่งงานขาย
ใช่ใช่
ด้วยมาหาผมไปน้ำเลย
อ่ะไป
หนูนอนอยู่
อืม
มานอน
จ้าไม่เดินดีๆเดินดีๆน้องเพชร
ลาที่ละลาที่ละตาเล็กพาไป
ตาเล่พาไปละไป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 
เอาไปลูกไป
เนี่ยเห็นไหมมันกว้างเนี่ยตรงเนี้ยมันจะตกเนี่ยดูไหมดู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 ตรงนี้มันกว้างเนี่ย ฟังยายพูดก่อนถ้าตกลงไปแล้วนะยายไม่ช่วยนะหนูต้องค่อยๆเดิน อ่ะไม่ลอยไม่ลอยแล้วไม่ลอยแล้วไม่ลอยแล้ว